สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ขาตั้งกล้องมือถือนะครับผม สั่งมาจาก LAZADA นะครับ 219 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเราก็ได้มาแล้วครับกล่อง สั่งประมาณ 3 วันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับผม มาครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับผม เตรียมมีดไปแล้วเตรียมมีดไปแล้ว เตรียมแกะกล่องนะครับผม แกะดูกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ 219 บาท เห็นไหมครับ แกะกันเลย แกะไปเลยครับผมไม่กลัวเลย ลองแกะดูก่อนนะ โอ้ มีดครับเก็บไว้ก่อนนะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหม นี่นะ แพ็กเกจมาดีนะครับ แพ็กเกจมาดีมาก เห็นไหมครับ นี่นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะลองแกะดูกันสิ ข้างในมันมีอะไรมั่ง อะไร น้ำหนักก็ใช้ได้นะ น้ำหนักก็ ไม่หนักมากนะครับเบา ไม่หนักไม่เบาเกินไป ประมาณนี้ ผมลองแกะดูนะ นี่มาแล้วครับอย่างนี้ครับผม ลองแกะเอาไปก่อนแล้วกัน มีแถมสายชาร์จมาให้ครับผม มีสายชาร์จมาให้นะ สายชาร์จ แล้วก็คู่มือนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ กับภาษาจีนนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ายังไง เราโทรศัพท์ก่อน ใช้กับ iPhone 6 นะครับ iPhone 6s ต่อดู ต่อยังไงเนี่ยอันนี้ อ๋อ ยืดนี้ ต้องยืดแบบนี้ยืดได้ครับ อันนี้ออกเป็นที่ยึด นี่ครับผม ลองดูหน่อยว่า มันอยู่ยังไงนะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นขาตั้ง เป็นขาตั้งสินะนี้ นี่เป็นบลูทูธ อุ้ย อะไรครับเนี่ยติดมาอย่างนี้เหรอ ไหนอะแกะยังไงล่ะเนี่ยอ๋อ แบบนี้ครับผม นี่ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ดีนะ ประมาณนี้ครับ ลองตั้งโชว์ก่อน อ๋อตั้งมาต้องยืดมันไปหน่อย โอ้โหยืดได้ไกลเหมือนกันนะ โอ้ใช้ได้นะ เนี่ย เอานี่ลงมา ก็จะประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองโทรศัพท์ต่อดูนะ ว่าเป็นยังไงนะ แล้วไฟนี่คือยังไงเนาะ ต้องเปิดกับอะไร กับอันนี้หรือเปล่า ถ่านเขาให้มาไหมนะ เห็นหรือเปล่าเห็นกันไหมนะ เห็นกันไหมครับไม่ นะผมลองดู แล้วมันจะต่อยังไงอ่ะ ดูในคู่มือก่อนนะคู่มือ เปิดนี้ขึ้นมาปุ๊บให้แกะอันนี้ กลาง สวิตช์ นี่ไมโคร USB Charger เดี๋ยวลองแกะดูก่อน ฐานมีแล้วนะ ตรงแฟลชว่ะ แฟลชมันยังไงอะอันนี้ เดี๋ยวผมลองหาวิธีแป๊บ
ได้แล้วครับผม หาวิธีมาแล้วนะฮะ
นี่นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเปิดแฟลช อันนี้คือวิธีสายชาร์จสายชาร์จอ่ะเขาให้มาอันสั้นใช่ไหม แต่ว่าผมอะ ใช้สายชาร์จโทรศัพท์เอา อันสั้นเลยนี่มันสั้นมาก มันสำหรับไว้เสียบไอ้ตรงแฟลชอะเสียบตรงแฟลชตรงเนี้ย แฟลชตรงเนี้ย ผมก็ต้องใช้วิธีการ เอาสายชาร์จโทรศัพท์มาเสียบแทนนะ เพื่อมันจะได้ยาวหน่อย จอชาร์จก็จะเป็นสีแดงนี้ ประมาณนี้ เวลาเปิดแฟลชก็กดตรงนี้ครับผม มันจะมีปุ่มอยู่ข้างบนตรงบนตรงเนี้ย มุมขวาครับตรงแฟลชอะ เห็นไหมเดี๋ยวผมดูกล้องหน่อย เนี่ยมุมขวาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรีโมทสำหรับกดถ่ายรูป เนี่ยแชะแชะแชะเนี่ยอย่างนี้ครับ วิธีการต่อนะก็จะประมาณนี้ เข้าไปที่บลูทูธครับ แล้วมันจะชื่อว่า เซลฟี่ครับผม ก็เชื่อมต่อมาได้เลย นี่คือผมเชื่อมต่อไปแล้ว วิธีการเปิดอ่ะ เปิดตัวรีโมทนะครับ ก็ให้กดค้างเอาไว้อ่ะ ให้กดค้างเอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนะผมเอาให้ดูใหม่ เอาแบบให้มันลืมก่อนก็ได้ กดเนี่ยค้างครับผม กดตรงรีโมทอ่ะ ค้างไว้นะ4 วิ 3 4 ก็จะกระพริบแบบนี้ปุ๊บ เราก็มาดูที่โทรศัพท์เราครับ ว่ามันจะขึ้นว่าคำว่าเซลฟี่ไหม ถ้าเจอปุ๊บกดคนต่อไปได้เลย แพรได้เลย เชื่อมต่อไป ปุ๊บ คือเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็เข้าไปที่กล้องนะ แอปกล้องนะดูนะ กล้องให้ดู ออกไปก่อน เข้าที่แอปกล้องปุ๊บ เนี่ย แล้วกดตรงนี้ถ่ายได้เลย แชะ แชะ อย่างนี้ครับ นี่ได้เลย นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม้เซลฟี่แบบมีแฟลชลืมเปิดแฟลชให้ดูนะ เดี๋ยวดูนะฮะ ถอดสายชาร์จดูก่อนนะ นี่แฟลช ก็จะประมาณนี้ กดค้างครับผม ก็สว่างเลยนะ ประมาณนี้ ปรับระดับได้ ปรับสีได้ครับผม ดูไง อย่างแจ่มมาก <laughs> สว่างมาก โอเคครับผม สว่างไปไหมปิดก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม ผมลองทำคลิป เพื่อเป็นอาชีพเสริมด้วยครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมกัน บ๊ายบาย